จานของผมได้จัดการกับดวงวิญญาณทั้งสามดวงเป็นที่เรียบร้อย ตัวละพันห้าสามตัวก็สี่พันห้า
แจมเดี๋ยวจัดการให้ทีนะ
เดี๋ยว ผีเนี่ยมันไม่ธรรมดา เพราะมันวิชาอาคมที่เก่งกล้าเหลือเกิน ขอเพิ่มเป็นตัวละสามพันห้ารวมเป็นหมื่นห้า
เดี๋ยว แต่ทั้งหมดยังไม่รวมค่าอุปกรณ์นะ สายสิญจน์หมื่นสองมีดหมอหมื่นห้าหม้ออาคมนี่แพงหน่อยสามหมื่นรวมทั้งหมดก็เป็น
สามร้อยฉันให้แค่สามร้อยเท่านั้นแหละ ตอนแรกก็ว่าจะตัดใจให้อะนะ แต่ตอนหลังเลอะเทอะกันมาก เล่นใหญ่กันมาก เอาไปสามร้อยนี่ไม่คิดค่าเสียเวลาก็ดีเท่าไหร่ละ
แต่
จะเอาไม่เอา หรือจะรอฝ่ายกฎหมายฉันติดต่อไป
นี่ไงกูบอกมึงแล้วไง เมื่อกี้หมื่นห้าก็จบแล้ว
ก็เห็นพี่พูดก่อน